หน่อยจะก็ผิดที่เที่ยวแล้วไป
มัวแต่อวดนะเดี๋ยวตลาดก็วายหมดหรอกพี่
วงไว้
ไปดีกว่า
อ่ะ
โอ้ย เอ้ย
เป็นอะไร
ก็เจอใครไม่รู้ไง
เจอใครเอ้าเจอใครไม่รู้จะเป็นอะไรแล้วพี่
เจ้าแฟน
เจอแฟนอ๋อเนี่ยเหรอ
ใครอะพี่ชุด
เอ้า
ฮะ
สีส้มอะ
ชุดสีชมพูใช่ไหมเนี่ยแฟนพี่อ่ะ
เด็กข้างวัด
ไม่เอาหรอกไม่รอ
เด็กข้างวัด
เออ
จริงๆแล้วฉันตกใจ
ทำไมล่ะ
ฉันเห็นหลวงพ่ออยู่ที่วัดฉันก็แปลกใจอยู่นึกว่ามีหลวงพ่ออีกองค์หนึ่ง
อืม เฮ้ยนี่ไอ้วง
ว่าไงพี่วัง
มึงชอบคนไหน
เออ
อะไรนั่นกูเห็นมองๆอยู่นะมึงชอบเซ่
ฉันชอบคนอวบๆอะพี่
ฮะ
คนอวบๆอะชอบสเปค
อวบอวบ
ใช่
โอ้โหอีเห็นมึงอยากจะอ้วกแตกกู
เอางี้แต่วันนี้ฉันยกเว้นวันหนึ่งฉันไม่ชอบคนอวบก็ได้
ฮะ เออ เออ
ครับ
มึงมึงชอบสีฟ้าใช่ไหม
ไม่ยังชอบสีชมพู
เดี๋ยวมาไปเปลี่ยนแป๊บ
พี่ไปคุยกับแฟนพี่นะ
นี่
ฉันไม่ชอบสีฟ้าชอบสีชมพู
พี่วางค่ะ
โอ้ย
พี่วางค่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวแม่งโดนขาหว่างมึง นี่กูบอกตรงๆเลยนะ
พี่ฮะ
ระหว่างมึงกับมะม่วงช่อเนี่ยกูเลือกมะม่วงดีกว่าอีก
อ้าว นี่หูแต่งตัว
โอ้ทาง ทำไมล่ะ
โอ้โหนี่เอาสั่งย่ามาใส่วะเนี่ย
เอ้า สั่งยาอะไรวัยรุ่นน่ะ
วัยรุ่นเหรอโอ้พี่
เออ ทำไมจ๊ะ
วันนี้มาเจอก็ดีแล้ว
ทำไมล่ะ
คบกันมาตั้งนานแล้วเนี่ย
อ่ะฮะ
ตั้งแต่หลวงพ่อยังไม่เกิดตอนนี้หลวงพ่อตายไปแล้ว
ตั้งแต่กูแก่กับหลวงพ่ออีกเหรอ นี่
ไม่ใช่
แม่คุณ
หรือจะถามก่อนพี่ถามก่อน
จะถามอะไรจ๊ะ
จากใจหนูเลย
จ้า
พี่หว่างนี่เป็นลิเกที่ไหนคะเนี่ย
ฮะ
พี่เป็นลิเกที่ไหน
ลิเกลพบุรีโดยตรง
เฮ้ยใช่เปล่า
ใช่
พี่เป็นลิเกแปดริ้วหรือเปล่า
ไม่ใช่วะ
แปดริ้ว
มึงรู้ได้ยังไง
กันเนี่ยหนึ่งริ้วสองริ้วสามริ้วสี่ริ้วห้าริ้วโอ้โหแปดริ้วเลยนะเนี่ย
เขาไม่ใช่เรียกริ้ว
อะไรอ่ะ
อีเหี้ยเขาเรียกตีนกา
โอ้พี่
มึงพูดอย่างนี้ได้ไง
มาดิ ฮะ
ลิเกเราหนุ่มสาววัยรุ่น
เออ
หนุ่มสาววัยรุ่น
ก็ตอนร้องอ่ะทีมงานดีเด่นเล่นวัยด่วน
โอ้นี่
เออ
คัดมาแต่ล้วนๆวัยรุ่น
วัยรุ่น
อ้อ
แล้วเนี่ยโอ้โหหนังหนังเหี่ยวกับหนังอะไรอีกเนี่ย
แล้ว แล้วแล้วหัวหน้าร้องไม่เคยเกรงใจกูเลย ร้องวัยรุ่นทีไรกูต้องหลบหน้าตลอด
ไม่เป็นไรพี่หนูพาไปร้อยหมอย
แม่คุณแม่ขนุนหนัง
จ้า
แม่กระมังก้นรั่ว
เอ้ย นี่
อยากเป็นชู้ทุนหัวกูผัวว่า
เน่วันนี้มีก่อน
อยากมาหาการดากูไม่เห็น
โอ้โห
อยากอยู่ใกล้ตัวเจ้าค่ำเช้าเย็น
หวาน
พี่ขอเป็นเพียงเช่นเสื้อในเธอ
โอ้โห แนบนิชนิดหัวนมเลยนะ วันนี้ดีใจสงสัยจะได้ผัว
โอ้ย
หลังจากเสียตัวมาไม่รู้กี่หน
อันแน่
วันนี้สงสัยจะได้ผัวเป็นตัวตน
อุปา
ขอบคุณผัวทุกคนที่มางาน
เฮ้ย หัวมึงทุกคนเลยเหรอ
ผัวหนูหมดเลยที่นั่งอยู่เนี่ย
เนอะ
จ๋า
พี่จะร้องเพลงเกี่ยวเธอเลยนะ
จะร้องเพลงเกี้ยว
จะเกี้ยวแล้ว
หุ่นอย่างเธอเนี่ยหน้าตาหวานๆอย่างนี้
จะเกี้ยว
เหมาะกับเพลงหวาน
จะร้องหวานๆให้เธอฟัง
ร้องหวาน
ร้องเพลงคู่กันหวานๆนะ
จัดเลยพี่
อื
นานๆ
อกหักเพียงครั้ง ยังไม่ตาย
หวานยังไง
เสียดาย คนที่เคยรักกัน
มาหลอกมาหลอนซุกซ่อนอยู่ในใจฉันแอบมาหักเอาหำมาหั่น มาหั่นแล้วก็แบ่งกันกิน
หันหำมีคันเฮีย โอ้โห ให้ให้กูเคิมตาม
หนูจะ หนูจำเนื้อไม่ได้เพลงนี้เปลี่ยนเพลงใหม่เถอะ
เปลี่ยนเพลงใหม่เปลี่ยนเพลงใหม่
หนูไม่ได้เพลงนี้
เราไปเที่ยวทางเคยไปเที่ยวภาคใต้ไหม
ภาคใต้เหรอ
หนังรุ่งหนังรุ่ง
หนังตะลุง
จะพาเธอไปดูหนังรุ่งหนังรุ่งนะ
เฮ้ยจริงหรือเปล่าพี่ไม่เคยดู
อืมถ้างั้นลองซ้อมกันหนังรุ่งหนังรุ่ง
ลองซ้อมเหรอพี่ได้เหรอ
ได้จ้ะ
อ่ะแล้วพี่ลองขึ้นสิ
น้องแกน้องแอะ
กระโถนไหมกระโถนไหม
กู กูเกินแล้ว
โอ้ยเกินกระโถนด้วย
ว่าน้องแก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 
เออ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 
รำด้วย
รำด้วยภาคใต้ก็ต้องรำรำแบบวงกว้างๆสวยๆ
น้องแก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  ออก
เดี๋ยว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  พี่ มันน่าเกลียดนะหนูรับตัวเองไม่ได้อ่ะ
ทำไมล่ะ
มัน
ไม่ต้องเต้นก็ได้
ไม่ต้องรำได้ไหม
เอาแค่ลำพอสวยงามพอ
พอสวยงามนะอ่ะพี่ลองขึ้นใหม่สิ
น้องแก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  ออก
เออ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 
หน้าน้องอยู่ไหนหน้าน้องอยู่ไหน
เออ
ออก
ก็หน้าน้องอยู่นี่และหน้าน้องอยู่นี่ อ่า ได้ไหม
คอน้องอยู่ไหนคอน้องอยู่ไหน
ก็คอน้องอยู่นี่และคอน้องอยู่นี่
ออกน้องอยู่ไหนอกน้องอยู่ไหน
อ่า อ่า
ออก
อกน้องอยู่นี่และอกน้องอยู่นี่ อ่า
นมน้องอยู่ไหนนมน้องอยู่ไหน
เอ๊ะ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 
นมน้องอยู่นี่และนมน้องอยู่นี่
ดื้อน้องอยู่ไหนละดื้อน้องอยู่ไหน
ดื้อน้องอยู่นี่และดื้อน้องและอยู่นี่
ทองน้องอยู่ไหนละทองน้องอยู่ไหน อ๋อ
ท้องน้องอยู่นี่และท้องน้องและอยู่นี่
นี่เรียกว่าอะไรนี่เรียกว่าอะไร
ก็ถามกูอยู่ได้แล้วถามแม่มึงสิ โอ้โห
ใจเย็นๆนะพี่
กำลังเสียวเลย
ฮะ
กำลังจะเข้าได้เขาเก็บ
เขาเก็บละ
ไม่เอา
ทำไมล่ะ
ไม่เอาไม่พูดแล้วไม่เอาอย่างนี้แล้ว
เออเอาไงอะ
จะพาไป
ไปไหนเอางี้
เดี๋ยวพาไปเที่ยวหลังเมน
ไม่เอาพี่จะพาเธอไปดูไข่ไหมล่ะ
ไข่เหรอ
ไข่นกดูไหม
ไข่ไม่เอาอ่ะ
ไข่เป็ด
ไม่เอา
ไข่ไก่
ไม่เอา
ไปเยี่ยมดูไข่กูมั้ย
ว้าย เดี๋ยวมานะ
ไอ้หนูโชคดีนะ
ไปแล้วเหรอ
เออพี่เพื่อนเพื่อนชื่ออะไรอะ
พี่ฮะ ฮะ ชื่ออะไร
เป็น ลืมเลย นี่
ทิ้งเลย
แหม นานๆได้เจอที มีเด็กวัดมาใหม่
มีเด็กวัดมาใหม่เหรอ
เอออย่า
ไม่เอาอ่ะไม่อยากรู้จัก
ไอ้ ไม่ต้องไม่ได้ต้องทำความรู้จักเราอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงกัน
ก็คนไม่อยากรู้จักอ่ะ
นิดเดียวนิดเดียว
นิดเดียวก็ได้สวัสดีค่ะ
อืม เดี๋ยว
อ้าวทำไมรีบไป
อีกหน่อยสิ เออทำความรู้จักกันไว้ไม่เสียหายหรอก
สวัสดีค่ะคุณ
ดิ เอา นี่
ทำไมอ่ะ
เด็กไม่เคยเด็กไม่เคย
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเนี่ยแหม
สงสัยพี่
อย่างพระเอกลิโกลิเกนะไม่ชอบจังเลยเนี่ยอย่างลงระนาดเดี๋ยวปีเข้าปีเข้าเลยนะ
ทำยังไง
หนู หนู หนูรู้ไหม
จ๋า
หนูคุยแล้วก็เดินหนีคุยแล้วก็เดินหนีเพื่อนพี่เนี่ยนะพี่บอกตรงๆเลย
จ้า
ฮะ
ว่า
อย่าให้มันโมโห
ทำไมอ่ะ
มันโมโหแล้วด่าชิบหายไปวอดหมด เดี๋ยวด่าทั้งคณะ
หนูกลัวมันที่ไหนเล่า
เขา
จ้ะ
เขาชื่ออะไรนะลิเกว่าวกลางวันน่ะเหรอเฮ้ย
ว้าวกลางวัน ใครจะว่าวกลางวัน
ต้องไปรู้จักใช่ไหม
จะรู้ได้ไง ฮะ
ชื่ออะไรอ่ะ
อืมเราเข้าไปถามนี่ผมจะรู้ได้ไงแล้วเด็กใหม่อ่ะ
ฉันเองมีชื่อว่าวง
ตัวเองให้นามว่าวันเพ็ญ
ไอ้วง
เอาวง
จ้ะ
วันเพ็ญสวยจังเลยสวยกว่าอีผู้หญิงชุดสีฟ้าเมื่อกี้อีก
เหรอ
เนี่ยเมื่อกี้ไม่รู้ใครหน้าตาไม่มีความสวยสักนิดเดียว
เหรอ
เห็นมันยืนอยู่ตรงนี้ใส่ชุดสีฟ้าขีบสีดำๆพอเห็นเธอน่ะวันเพ็ญใส่ชุดสีชมพู
เออ โอ้โห
มันชื่นใจ อีคนเมื่อกี้เนี่ยขี้ริ้วขี้เหร่ขี้มูกราขี้ตาเคิม
วาว วาว วาวมันอุตส่าห์ลงทุนตัดชุดใหม่แล้วน่ะ
ก็เรื่องของมัน
คนปกติอย่างมันใครจะคุยด้วย
เอาชิบหายแล้วเริ่มมันแล้ว
วันเพ็ญ
จ้ะพี่
จะช้าไปหรือเปล่าถ้าเขาจะบอกรักตัวเองน่ะ
เจอกันครั้งแรกก็มาบอกรักฉันแล้วบอกแบบพรุ่งนี้กับผู้หญิงกี่คนแล้วเนี่ย
บอกไม่คุยไม่คุยเมื่อกี้นี้
ห้าคน
น้องคนโมโหง่ายแต่ใจดีไว
หากแม้ว่าไม่รังเกียจรับฉันในวงคนนี้ ไปดูใจสักครั้งไหม
ได้เลยถ้าเธอไม่เจ้าชู้นะจะเอาไว้พิจารณา
หาไปหรือเปล่าทว่า
หนูขอเต้นได้ไหมเชิญจ้า
บอกรัก ใช่เพียงคือทักแอบรักข้างเดียว รู้ตัวหรือเปล่าว่าสวยสวยยิ้มรอยยิ้มดีเที่ยวเนยเดินคนเดียวเปล่าเพียวบ้างไหม
ขอเดินเคียงข้างยังว่างบอกที จะรอคนดีไม่มีเปลี่ยนใจ น้ำหนึ่งจากคงทั้งลาน น้ำนั้นน้องก็รอได้เพราะว่าหัวใจ สั่งให้
ขอบคุณนะครับที่เป็นรางวัลน้ำใจให้กับน้องเนยนะ
สวยเกินกว่านี
ขอบคุณนะคะขอบคุ้ณซอดา
ไม่มีอีกแล้ว
คุณแม่จากเชียงราย
สวยจริงแจ่มแจ๋ว เนยจ้า
กูจะได้เป็นคนละร้อยไหมเนี่ย
ฝากไป ไล ชื่นใจกันต่อ อย่าปล่อยให้รอ จนทนไม่ไหว
เฮ้ย
รู้ตัวหรือเปล่าใครเขาบอกมอง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่แจ้วให้เราพี่แจ้ว
เป็นตัวสำรองของน้องได้ไหม
ปล่อยกลาง
คนโสดในโหมดแอบรักช้ำนะแต่ก็สุขใจ ที่ความ
ว่าไม่ได้แอบรักน้องเนย
ช่วงนี้ชมการเต้นครับ
หากแม้ว่าวันเพ็ญไม่รังเกียจท่านพี่วงศ์ ฉันบวชก่อนแล้วสึกแล้วจะกลับมาขอ
จริงนะ
สัญญา
สัญญา
เฮ้ย
จะไม่มีคนอื่นเลย ไม่ต้องมายุ่งเลย
โอ้เป็นไงน้องกูน้องกูเป็นไง จมูกไว
สวยเกินกว่านี้ ไม่มีอีกแล้วสวยจริงแจ่มแจ๋ว เนยจ้า
ฝากไว้ ชื่นใจกันต่อ อย่าปล่อยให้รอ จนทนไม่ไหว
รู้ตัวหรือเปล่าใครเขาแอบมอง เป็นตัวสำรองของน้องได้ไหม
คนโสดในโหมดแอบรัก
โอ้โหหวาน
ช้ำนะ แต่ก็สุขใจ
หวานจริงๆหวานจริงๆ
ดีกว่าไม่ได้ แอบรักน้องเนย
ชมการจูบจูบนั่นไงเฮียเผลอแป๊บเดียวหยอกกับผัวแล้ว แหม หยอกกับผัวแล้ว
วันเพ็ญ
จ้ะพี่
พี่วงสัญญานะหากแม้นว่าวันบวชของพี่วงวันเพ็ญต้องไปด้วย
ได้เลยจ้ะ
และสิ่งที่สำคัญและถ้าพี่วงบวชเสร็จแล้วสึกแล้วจะให้แม่มาขอ
จริงนะ
สัญญานะอย่ามีใครนะ
อย่ามีเหมือน
ไปงานบวช
นี่
กัน
พี่วันพาหากแม้นว่าฉันบวชวันไหนไปงานบวชฉันด้วยนะ
ได้เลยเดี๋ยวพี่จะพา
ฝากพี่วันด้วยนะ
ดูแลตัวดูแลตัวให้ดีนะ
โอเค
วันบวชเดี๋ยววันเพ็ญไปนะพี่นะ
จำไว้นะ
จ๋า
เดี๋ยวจะเลี้ยงลำหน้าหน้า
ลำหน้า
เออ
อ่ะ
ให้ลำฟรีเลย
ลำฟรี
เออ
ถ้าพี่บวชได้พี่ก็บวชไปเลยนะ
รักเข้าใจในรักครับท่านผู้ชมอะไรจะเกิดขึ้นติดตาม